คนเราโดยส่วนมากชอบสุขกลัวทุกข์นี่เป็นส่วนมากนว่าใครทั้งหมดทุกข์นั่นเป็นที่ปริานาทุกข์นั่นเป็นที่รังเกียจไม่ชอบเลยแค่ที่จริงนั้นถ้าหาละเพียนานควรจริงถี่ทวนแล้วเพราะทุกข์แท้แค่เลย ทำนาค้าขายหายอยู่ด้วยประการต่างๆทำสวนทำนาค้าขายราชาการเป็นเจ้านายหาเงินดัเงินเดือนกินก็เพราะกลัวทุกข์แม้ที่สุดจะโจรขโมยหาปล้นก็เพราะมันกลัวทุกข์อยากได้ความสุขอย่างาที่เขารุ่งรวยนี่จึงว่าทุกข์เป็นเหตุให้ขยันหมั่นเพียร ทุกเป็นเหตุให้แสวงหาประโยชน์ถ้ามันมีทุกดีบบังคับทุกดีบขั้นไปแล้วคนเราจะพากันนิ่งนอนใจไม่แสวงหาสิ่งใดเลยแล้วมันมีปัญหาเยอะการทำงานเพื่อหาความสุขแต่เหตุที่ไหนที่ต้องไปทนทุกข์ เป็นลำบากกลางตามต่างแหล่ตามฝนมันทุกข์จะแท้นั้นมีบทอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเทศไว้เป็นหาคิดวิริเยนะดุขมาติติๆๆคนจะคนทุกข์ได้เพราะความเพียรก็การเพียรน,น่ะมันไม่ใช่เรื่องทุกข์หรือมายังคนทุกข์ได้เพราะความเพียร นั่นเป็นบักหาะหนาคิดแต่หากว่าเราจะอุปมาอุปไมยหรือหากเราจะฟังอีกแง่ในธรรมคำสอนของพุทธเจ้าเรียกว่าโรคนี้นั้นนอกจากทุกเกิดขึ้นแล้วดับไปก็ไม่เห็นมีอะไรพระพุทธเจ้านั้นปัสเทธศาสมา่างนี้ถตาตกลงคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้เป็นคนทุกข์นะ ถ้าหากเราพูดถึงคำเอ้ฟังคำคำสอง,องทร่เจ้าในข้อนี้แล้วนั้นถ้าจะไขควมในข้อตดขึ้นมาบ้างเวิรเยเดนสมาจิติหรือหากเราจะพูดมาเปรียบให้เนี้ยความไวจังกันไปอีกคนตกน้ำถ้าไม่พยาม่าวก็ไม่หวังจมน้ำตาย คนไหว้แล้วพยายามไหว้เท่านั้นนะที่จะรอดมาได้คำวิธีเยนดุขมาเจติท่าน,นราเอาประมาาประมาณมาเปรียบเทียบแล้วชัดขึ้นในความคน้นาหารเราจะฟังเข้าไปอีกในในธรรมจักรพระวจนะนสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัตเทศนาพระธรรมเทศนา ุกเป็นของคนกำํำหนดไม่ใช่เป็นของควรละความเยอายานดิน้นรนและความอยากคือตัวตัณหานั่นเป็นสิ่งที่ควรละอันนี้ก็เป็นเหตุสรงให้เราคิดคนอีกเหมือนกันคิดค้นหาหลักจริงกันคุกนั้นมันของมีอยู่จะทิ้งก็ไม่ได้ ถ้าพูดทังเรื่องทางด้านปฏิบัติมีปัชนาไม่ใช่ชิงทุกยกทุกขึ้นมาพิจารณาไม่ใช่ให้เป็นของว่างและของม่นีถ้าเป็นของว่างและของไม่มีไม่เป็มวิปัฒนาใครจะเอาของว่างของมีอาพิจารณาไม่เป็มวิพัฒนาเลยต้องเอาของมีอยู่คือทุกปลาลบทุกค้นคว้าทั้งเรื่องทุกให้เห็นต้นตอของทุก ให้เห็นเหตุที่เกิดทุกข์แล้วไปเห็นเหตุที่จะให้ดับทุกข์ด้วยอาการอย่างไรผู้ปฏิบัติถ้าหากพิจารณาต้นตอของทุกข์แล้เห็นชัดตามป็นจริงคือว่าทุกข์อยู่ในขันถ้าหากขานันยังมีอยู่ตราดใดทุกข์มันก็ติดอยู่ในขันนี้ เมื่อเราเห็นชัดว่าขันเป็นเรเป็นก้อนทุกข์ทำยังไงมันจะเกิดทิ้งทุกข์นี้ได้เราแยกขันเราเป็นธาตุเป็นขันเป็นอายตนะเป็นอินทรีย์แยกเอาเปน็นส่วนเป็นส่ส่วนขันเลยไม่มีเห็นแต่ตสภาวะธรรมหนึ่งเกิดขึ้นกระดับไปรูปว่าทานองถือขันก็หั ใจที่ถือว่าอุปทานว่าขันเป็นตัวหนึ่งตัวมันก็หายคามกันละความสงบเกิดขึ้นใจก็ไวอีกส่วนอยู่ส่วนหนึ่งต่างหากนอกจากขันไม่ใช่เพื่อมันมันไปมองเห็นขันมันไม่ได้ไปอยู่ในขันแต่หากขันเจือกันอยู่กับจิตจิตไปเห็นขันแต่ว่าจิตนั้นไม่ได้เข้าไปยึดในขัน เห็นเป็นสภาวะทังเกิดขึ้นกบับไปในขณะที่จิตมันสงบลงไปความทุกข์ทึ่เราถือวเป็นทุกข์มาติ้งต้น,ม,นมันก็หายไปอันนี้เราพิจารณาทางยิปัสสนามันต้องเป็นต้องยกขันขึ้นเคลียกองทุกข์ขึ้นอันเขาไม่มีนั่นไม่ใช่ยิปัสสนาเงียบสงบไปเมยไปหมดเลยลืมป้างเปล่านย์ เอาอะไรมาพิจารณาไม่มีเรื่องที่ยังงานเฮงงานสูกับสูญทั้งหมดเลย่อสูญไม่สั่อะไรก็ได้ว่างก็เลือว่างหมดไม่สับอะไรก็ได้สงบก็เงียบไปหมดไม่มีอะไรและจะเอาเรื่องพิจารณาเมื่อไม่มีพิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณาปัญญาไม่เกิดนั่นก็เป็นสงบดีสุความสงบนี้ไม่ใช่เหมือนอยู่ตลอดชีวิตนะ ไปสักครู่ครับยังได้ก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงยังดีที่สุดกลับมามาก็อของเก่าทุกทั้งหลายมีอยู่ไงมันก็ดีเท่าเก่าถ้าหากเราไม่ใช้ปัญญาเจนาอย่างว่านี้แล้วไม่เข้าถึงสัจจะของจริงไม่เห็นของจริงยางดีที่สุดแตเมื่อทุกข์มากๆเลยเข้าไปสงบลบหลีกทุกข์ได้ท่านพูดได้อย่างไัหนึ่ง ผู้ชอบความสงบ้นหลบทุกข์ไม่ใช่นักสู้นักลบผู้ที่ต่อสู้คือวิปัสสนาคนคัยอั่องอภิบางนั่นเป็นนั่นเป็นนักสู้นักลบสู้ลบมันต้องปจันหน้ากันกับข่าศึกแห่ชนะไม่เคยเห็นทุกข์เป็นค่าศึกอันหนึง่งของจิตใจ คือเราไม่ชอบอย่างที่ว่านมันคอยเป็นผลรับปาก,กเป็นขาสิครบควรไม่ให้เราสบายอยี่ตลอดกาลเวลาอันนี้ถ้าหากว่าเราเห็นเป็นขาสิเราจะต้องต่อสู้ทุกยุทุกอย่านที่จะมาพระพุทธเจ้าท่านยิ่งสอนึ่งควรสอนว่าให้ควรพิจารณาไม่เจ็บควรละดังกล่าวแล้วในบนต้น ทุกข์ื่องของควรกาหนดถ้าหากเราไปเข้ากาหนดเข้าใจชัดเจนดังอธิบายมาตะกี้นั้น,นจนมันวางทุกได้มันเห็นเป็นสภาวะธรรมอัหน,นึ่งเกิดในระดับไปก็เรียกว่าเราได้กําหนดแล้วทันนี้อันที่เรากําหนดได้หมายความว่าเราได้เห็นเราได้รู้ความจริงแล้วเราได้ชัดเจนแล้วหากมันจะเป็นทุกข์ขึ้นมาอีก แล้วก็พ es ิจารณาอย่างเก่าแนวเก่าหรืออาจจะมีแวววาวหรือคมขำขึ้นไปพวกเก่าอีกก็อาจเปินไปได้เห็นนั้นทุกจริงเป็นของควรต่อสุขเป็นของควรที่เราจะต่อสู้หยิบทุกข์มันมีอยู่ตลอดเวลาทุกข์เพราะหิวกระหายทุกข์เพราะเจ็บปวด ทุกภพภพที่เกิดท่ยานดินหรือนยากได้ทงอย่างนั้นนี่เฮ้ยทุกภพามกังวลเกี่ยวข้องกับพันธนั์น,นี้รุ่มอ,อกุ้งแขทุกที่เป็นนามาทำทุกที่เป็นรูปแต่ทุกโดยการหิวกระหายกระทบร้อนกระทบร้อนแข็งเมื่อเย็นร้อนอ่อนแข็งทุกอย่างที่กระทบสัมผัสมันมีอยู่นี่พัะการนี่มันทันดับพัะสานเนี่มันทันตาย สิ่งทั้งหลายนี่จะต้องกระทบอยู่ตลอดเวลาแล้วจะหนีพ้นที่ไหนได้ทั้งพ้งพ้นเราถ้าว่าใครจะท,ทิ้งก็ทิ้งไปได้เมื่อมีชีวิตอยู่ยังม,งงมีอยู่ต่อตามไปก็จะมีอยู่ตราบนั้นทุกข์ถพุทธเจ้าก็เหมือนกันอริยสมถเวก็เหมือนกันถึงแม้ท่านจะพยยยยิจารณาเห็นทุกข์แล้วทุกข์ยังอยู่ตาม,ดมาเดิมท่านก็ไม่ได้ไปทิ้งไปนหะน แต่ว่าทุกข์มันไม่สามารถมารบกวนท่านด้วยเหตุที่ท่านเห็นชัดตต่จริงอธิบายมาจึงว่าทุกข์ในเป็นเครื่องอยู่ทุกข์นั้นเป็นอารมณ์ยกขึ้นมาคิดคนปิจารณาอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นเครื่องอยู่ทุกข์เลยไม่ทุกข์เลยกลายเป็นเครื่องอยู่ใช่เหมือนเหมือนกับคนที่ เขาชอบการาก,การขุดดินฟันไม้ก็ดีหรือการจับก,การสามอะไรก็ตามคิดออกกำลังเราเห็นเข้อใจว่าเขาจะนิดหนึ่งแต่พวกที่คนชอบการทำงานไม่น่่เมื่อได้ทำงานรู้สึกว่าแข็งขันขึ้นมาร่างกายก็สังส่งกระชิน ุขภาพเขาดีขึ้นการงานที่เขาทำลงไปนะั้นมันเป็นเรื่องเพลินยิ่งทำก็เป็นเรื่องเพลินเรื่องสนุกไม่มีคนอันคนผู้ที่พิจารณาถึงทรมากเห็นทุกข์นั้นไม่ไม่ได้มีคนทุกข์เลยพิจารณาทุกข์ยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องพิจารณา เป็นเครื่องดำเนินชีวิตเลขกลายเป็นมาหารรรมทำมนั่นกับพวกคนชอบารง,งานในการที่เขาทำนั้นคนคลอยได้ตามมาทางงานเขาขยางานทันแข็งมเสียบเาผลประโยชน์อาพึงได้ก็พึงได้ตามมาอันผู้พิจารณาทุก เมื่อเห็นถึงสภาพตามเป็นจริงแล้วทุกน้ำในใจมันจะมาครอบนำผู้ที่เหตุทุกแต่ทุกน่ากลายการปัญาที่กลายเป็นวิหารตามเป็่อยู่มันเป็นการขอบผลจิตใจให้ใช้สะอาดมันเป็นบอ่อเกิดของปัญญาฉลาดเฉียบแหลมจนดูกที้งอาจถึงเรื่องทุกเรื่องของคนกำหนด รืงว่าถ้าคนกลัวทุกข์หมายความว่าคนขี้ขลาดเพื่อมีความสามารถในการที่จะต่อสู้มุ่งอย่างเดียวจะความสุขคนถ้ามีความฉลาดสามารถเนี่สิ่งใดที่มันทุกข์มากที่สุดสิิงน้นจะต้องเป็นเอาเป็นโอเปคิดน,นิเดียวนะ ผู้บำเพ็ญภาวนากมฐานมันต้องอ่านหานต่อสู้อย่างนี้นักปฏิบัติมาัต่ก่อนเก่าอยู่กับหมู่กับเพื่อนอยู่ในที่สบายไม่ชอบร่อจิตไม่กล้าเพราะไม่ได้ต่อสู้ต้องหาวเริ์ก่จหงักละป่าเสียวในที่หาดในนากลัวที่ว่าเสียวหนากัู จึงจะได้ไปจนภัยคือเอาวางกลัวมาเป็นเหตุเมื่อเอาวางกลัวเป็นเหตุกับเพ่งพิจารณาทั้งเรื่องของกลัวกลัวไปก็พิจารณาไปมามันถึงความตายกลัวก็คือกลัวตายก็ไปลงเห็นความจริงว่าคือกลัวตายก็คือคืออัตตากลัวจนตายก็ไปถืออัตตา เมื่อเทือตามันจะกลัวตามันเข้าไปถึงของกินกลาเพ้ามีเหตุคกุกคืมในนั้นของทุกจึงเป็นของดีมีประโยชน์มากถ้าหากจะพูดในหนึ่งความสุขกับความทุกข์นั้นมน้ำหนักเท่ากันเมือ่อกระทรงเกิดกระทรงตายน้ำหนักเท่าั เกิดเท่าไรก็ตายนะทุกเท่าไรก็ทุกเท่านั้นทุกเท่าไรก็ทุกเท่านั้นเรียกก็มีน้ำหนักเท่ากันแต่มีค่าทิดกันความสุขหรือความเกิดมีราคาน้อยความทุกหรือความตายราคามากถ้าหางไปทุกคนไม่แสดงหา สิ่งที่มาประมาณทุกนั่นเป็นเหตุอย่างนี้คนจะมีจะรวยกรดี๋ยามาหากินประกา,ารต่างๆที่จะมีจะรวยเกิดขึ้นเพราะกลัวทุก์ทั้งั้นจึง้สะเทวนหาแหงข้เปนอย่างน,นาเพียรเพื่อที่จะถึงวรนสนิพพานเพราะกลัวทุกข์ในวัฏจรสงสาร ผู้ที่ทาบุญสุนทาน,นต่างก็พรัวทุกข์ในโลกอันนี้กะได้ตั้างว่าพรเจตหมายมีความสุขุมมนุษย์แห่งทงบุญและชาติผิดในต่างพันาเพื่อจะให้พ้นจากทุกข์ในโลกอันนี้ผู้เห็นโทษทุกข์ในชั้นฟ้าสวรรค์เน้อในสุคติว่ายังไรสิ้นทุกข์สิ้นรอนยังมีอารมณ์ที่กลัวบนบาน จึงพยายามพยายามทำถึงซึ่งโภมโลกคือมีเอกคตาจิตเอกคตารมณ์อารมณ์มันเดียวผู้เห็นโทษนั้นลน้วมยังไม่ถึงที่สิ้นสุดจึงพยามเดินธรรมกแต่นี่ด้วยไสปราบทุกทั้งนั้นยึงว่าจะ็ดต้นถึงที่สุดเอาทุกเป็นต้นเหตุจึงว่าทุกนั้นขอมีค่ามากจนถึงพิง้นผ่าน คนตายกันหมนได้คมเกิดในะใครก็ชอบทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วก็ไมอยากตายทาการอยากตายไม่มีนีน่เองอยากเกิดและอยากอยู่งาตลอดเวลาทางความที่ไม่อยากตายหรือว่าเกิดขึ้นมาแล้วน่ะไม่อยากเจ็บอยากตายเป็นความประมาณคนที่พิจารณาถึงความตายเป็นคนไม,ม่ ไม่ใช่อยากตายแต่พิจารณาที่ความตายจึงจะเป็นผู้ไม่ประมาทพระเย็ดมันมีความตายอยู่ายยาท้้งน้าจึงพยายามที่ทุดทีหาที่ขึ้นอย่างน้อยที่สุดก่นหารลักฐานให้ลูกหลานเราตายไปแล้วหาสมบัติ็ระตามาให้ลูกหลานถ้าไม่คิดถึงความตายเองความตาย ไม่หมดความตายก็จะไม่ทําอย่างนี้นมียหมดความตายมีฆ่าหมดทุกขเกิดจะเข้าแนวเดิมอีกตายไปได้ไปตายไปสุขคติหรือทุกขติไม่แน่ใจจึงพยายามทำคุณงามคุณดีมีฐานกิเป็นปต้นก็เพราะปารถความตายแล้เห็นตายๆแล้วเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะปารถความตายอีกแหละเพราะทุกข์ที่ปารถตายจะนับทุกข์อีกแหละ ก็พยายามที่จะพ้นจากทุกนี้จัง่าความตายมีค่ามากแต่คนระเกลียดคมตายคนระเปียกคมทุกถ้าว่าเรื่องของจิตของจ,องจริงทํามกคำสอนพระเจ้าเป็นของดีมีค่าตัว่ืเกิดมีค่ากว่าสุคขค่ามากจนถึงที่สุดมีนักปฏิบัติ ควาคิดเขาเห็นเขานักปฏิบัติมันกลม,กลมกันข้าเขาคมุมเห็นเดิมมันกลม,กลมกันข้าวในนี้ไม่ใช่ป็นคิดแผลแบบแนวไปทางอื่นทางไกแต่แท้จริงคือมันเข้าถึงหลักธรรมคำสอนพระพเจ้านั่นเองเที่ยวนั้นแบบแนวเขาคนที่ฟังไม่ถูกเขาหาแบบแนวเพราะมันฟังไม่ถูกเพราะมันไม่ทำเชื่ออยู่เพราะมันไม่เข้าถึงธรรมถ้าเข้าถึงธรรมในทางกลมไม่ใช่แบนี้นวามเห็นที่ว่า เกิดเป็นสุขเกิดในชอบสุขนั้นชอบอยากได้แต่สุขไม่อยากได้แต่เกิดเกลียดตายและเกลียดนั้นเป็นการแบกเงี้วโดยแท้เพราะฉะนั้นจริงว่านักปฏิบัติไม่น่ากลัวเลยเรื่องเรื่องทุกข์ทั้งหลายจะยกวราทุกข์เยมานิเจ้านาจนเห็นเป็นสภาพว่าตาเป็นจริงทุกสิ่งทุกประการ เห็นเป็นธรรมหมดเสมอเลยสบายเลเพราะไม่จริงเป็นธรรมจริงๆแต่จิตเ,เรายังไม่ได้ถึงธรรมเลยไม่เป็นธรรมนี่ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณาโดยวบายที่อธิบายมานี่นี่เนื้อความโดยยิ่งยอดเสน,นีย้ยให้ตามไปคิดพิจารณาอยู่คือว่ายกทุกข์เป็นเอายกทุกข์มาเป็นอารมณ์ทุกขม์มนพิจารณาเราอย่าไปกลืวอทุกข์ เรากลัวทุกข์ทั้งนั้นพูดอีกคำหนึ่งจึงเคยทำความดีกว่าถูกแต่ว่าเราจะไปกลัวทุกข์เอาทุกข์มาเป็นอารมณ์ได้ทุกข์ขึ้นมาแล้วได้ทุกข์เกิดได้คนตายมาแล้วเนะ่ะเอามาเป็นอารมณ์อันนั้นได้ชื่อว่าเป็นไอ้บทบาทเบงตนที่จะทําทให้คนจากทุกข์และให้ได้รับความสุขหรือเป็นบทบาทที่จะไม่ให้ไม่ไม่ให้ตายถา้าเราไม่ยึดและไม่จับอันนี้เป็นหลักแล้วจะม,มีเครื่องที่เยอะน ถ้าเราจับอันนี้เป็นหลักพิจะะารณายตลอดเวลาจะเป็นภาวนาธรรมสมาธิให้เกิดสัญญาญายตลอดการเวลาอันนี้ทางเดิอนพิพารณาต้องเป็นอย่างนั้น